สวัสดีครับเพื่อนๆที่ติดตามช่องแวดวงทุกคนกลับมาพบกับผมแอดมินพังอีกเช่นเคยกับรายการแวดวงรีวิวครับซึ่งคราวนี้ก็เหมือนเดิมครับมีประเด็นให้เรามาเจาะกันนอกเหนือจากการรีวิวตัวเกมนะฮะวันนี้ฮะเราจะมาพูดถึงเกมที่ครั้งหนึ่งครับเคยเปิดทดสอบและก็กลายเป็นไวรัลครับได้รับกระแสความสนใจแล้วก็มีคนเข้าไปลองกันเป็นจำนวนมากแล้วพอลองปุ๊บโดยเกือบจะทั้งหมดเลยฮะต้องเรียกได้ว่าโอ้โหติดอกติดใจแวดวงเองก็เคยลองมาแล้วครั้งหนึ่งเหมือนกันครับแล้วก็มองว่าเกมเกมนี้ฮะน่าจะกลายเป็นอีกหนึ่งเกมที่ประสบความสำเร็จในภายภาคหน้ามี potential สูงส่งเหลือเกินหากแต่ว่าฮะไอ้ potential เหล่านั้นน่ะมันก็ชี้ไปว่าเอ้ยเกมเกมนี้มันน่าจะเข้าข่ายเกมดีที่เรารักหรือว่าเพื่อนๆหลายๆคนเรียกมันว่าเกมหมาครับเพราะว่ามันมีประเด็นดราม่าที่มันเป็นจุดที่ได้ด่ามันอยู่ดีอ่ะถึงแม้ว่าเราจะเล่นมันทุกวันน่ะซึ่งมันจะเป็นยังไงเดี๋ยววันนี้เราจะพาไปพูดคุยเรื่องนี้กันฮะ เอาละฮะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปเข้าเรื่องราวของการรีวิวเลยก็แล้วกันนะแต่ว่าเดี๋ยวผมพูดภาพรวมให้ฟังก่อนก็แล้วกันคือ Mecha BREAK เนี่ยมันก็คือเกมที่เรียกได้ว่าเป็นแนวออนไลน์ Free to Play ซึ่งกำลังฮิตในปัจจุบันครับก็จะมาในแนวของการเล่นแบบออนไลน์ PVP นั่นแหละฮะถ้าเพื่อนๆคิดถึงเกมแนวแบบ Overwatch Marvel Rivals หรืออะไรทำนองเนี้ยเกม Mecha BREAK เนี่ยก็จะไปเป็นทำนองเดียวกันเลยฮะหากแต่ว่ามีการปรับอะไรต่างๆเนี่ยให้เข้ากับธีมของหุ่นยนต์และก็มีจุดขายมีจุดดึงดูดซึ่งเน้นไปที่การขายเรือนร่างของนักบินขายความเซ็กซี่อ่ะไอ้จุดเนี้ยมันเป็นจุดที่ทำให้วิดีโอเกมมีกระแสไวรัลครับแล้วคนก็โอ้โหแห่กันเข้ามาลองไงพอเข้ามาลองปุ๊บกลับกลายเป็นว่าเกมเกมนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเกมหุ่นยนต์ต่อสู้กัน PVP ร่วมแรงร่วมใจเนี่ยโอ้โหเกมมันดีเหมือนกันนะระบบต่างๆอ่ะและแน่นอนคือไอ้ตัวเนี้ยครับเราก็เคยได้ลองรีวิวแล้วอ่ะสมัยที่เขาเปิดให้เล่นแบบ beta test อ่ะเพราะฉะนั้นด้วยความที่ไอ้ในมุมมองของเราคะแนนรีวิวต่างๆอ่ะมันไม่ได้เปลี่ยนไปจากตอนนั้นฮะเพราะฉะนั้นผมขออนุญาตให้ทีมงานเอาคลิปเก่าๆอ่ะมา rerun เลยก็แล้วกันอันนี้ไม่ได้อู้นะเพราะว่าเราอยากให้เห็นว่าเราคิดเหมือนเดิมไงอ่ะไปดูกันว่าเราเคยพูดถึงเกมนี้ไว้ว่ายังไงครับ ก่อนอื่นไปพูดถึงภาพรวมพื้นฐานของเกมนี้ก่อนก็แล้วกันนะซึ่งก็คงจะไม่มีอะไรให้พูดมากความหรอกครับเพราะว่าใครที่เล่นเกมแนวแบบ TPS หรือว่า FPS อะไรก็แล้วแต่ ในแนวของ Competitive Online เนี่ยน่าจะเข้าใจวิธีการเล่นได้เป็นอย่างดีครับและรูปแบบการเล่นก็ไม่ได้แบบเขาเรียกได้ว่าเข้าใจได้ง่ายๆอ่ะมันไม่ได้แปลกใหม่หรือแตกต่างมันก็คือการทำภารกิจเพื่อเอาชนะฝั่งตรงข้ามครับเล่นด้วยความสามัคคีชุมนุมนั่นเองฮะไม่ว่าจะเป็นแบบยึดจุด แย่งของอย่างเงี้ยดันรถพูดง่ายๆคล้ายๆแบบแย่งของก็คล้ายๆชิงธงอะไรทำนองนั้นนะดันรถก็คือดัน payload เราเห็นกันจนชินตาจนดาดดื่นแล้วฮะแต่ข้อดีของเกมเกมนี้เราก็ต้องบอกว่ามันเป็นจุดแข็งที่เกมในแนวแบบ competitive ควรจะทำนะก็คือตัวละครมันมีหุ่นยนต์เนี่ยนะฮะถึงแม้จะไม่ได้มีมาจากแฟรนไชส์เหมือนอย่างกันดั้มที่มีแบบแฟนคลับคอยติดตามอยู่แล้วเอ้ยชอบหุ่นตัวนั้นชอบหุ่นตัวนี้แต่พอไปดูเรื่องของความแบบการดีไซน์หุ่นยนต์ต้องบอกได้ว่าเฮ้ยทำได้เท่เลยนะแถมแต่ละตัวก็มีเอกลักษณ์การเล่นที่แตกต่างกันครับต้องบอกได้เลยครับว่าเกมนี้ทำออกมาได้ค่อนข้างพริ้วไหวมันและก็ดูมีแบบ mechanic ของ gameplay เนี่ยค่อนข้างสมบูรณ์แบบพอสมควรเลยฉากการเล่นรวมไปถึงการออกแบบดีไซน์ gameplay แล้วก็ตัวละครต่างๆเนี่ยผมต้องยอมรับเลยว่าเฮ้ยทำออกมาได้ดีเลยแถมไม่เพียงแค่นั้นนะตัวเกมเนี่ยยังเปิดโอกาสให้ผู้เล่นครับสามารถตกแต่งหุ่นยนต์ของตัวเองได้โดยการพ่นสีปลดล็อกสีซื้อสีมาพ่นเรียกได้ว่าแบบถ้าเป็นเกมแบบ MOBA เขาจะเรียกอะไรนะ LL เขาจะมีแบบเปลี่ยน chroma ของตัวละครใช่ไหมอันเนี้ยทำนองเดียวกันเลยแถมเปลี่ยนได้เยอะซะด้วยเอาจริงๆเลยมุมกล้องในเกมนี้มันเจ๋งจริงๆนะเพื่อนๆช่างภาพมึงรู้งานเลยอ่ะเดี๋ยวให้ดูก็แล้วกันว่ารู้งานแบบไหนเนี่ยฮะพอจะเข้าหุ่นโอ้โหมึงไม่ได้ซูมหลังซูมอะไรนะมึงซูมตรูดอ่ะ
เมื่อกี้กูเห็นอะไร กูเห็นตูดใช่ไหม
และทีนี้ฮะเวลาเราแบบโดนยิงไงคือโดนยิงในเกมนี้ตัวละครไพลอตหรือนักบินเราจะไม่เสียชีวิตนะฮะแต่เขาจะเป็นการกระโดดดีดตัวออกมาจากหุ่นยนต์และดูดิฮะดูเอาฮะโอ้โห บอกได้เลยครับคือเกมอื่นเวลาเราตายเนี่ยอาจจะมีหัวร้อนนะแต่เกมเนี้ยผมบอกได้เลยฮะว่าตายแบบนี้ทั้งวันยังได้ฮะ พูดง่ายๆอ่ะคือผมอยากให้เปรียบเทียบกับเกมนิเกะเว้ยมันเหมือนกับว่าเกมยุคใหม่เกม modern สมัยเนี้ยเขาจะทำหน้าที่แค่เป็นเกมที่ดีในช่องหรือว่าในประเภทของตัวเองอ่ะไม่ได้แล้วครับอ้าวยกตัวอย่างง่ายๆสมมติเกมกันดั้มเกมหนึ่งก็แล้วกันคุณเป็นเกมหุ่นยนต์เกมต่อสู้ที่ดีอ่ะแต่มันก็คือเกมหุ่นยนต์เกมแฟรนไชส์ที่ดีเกมหนึ่งใช่ไหม มันก็อาจจะไม่ได้หาจุดเด่นให้คนมามีแรงจูงใจในการเล่นเว้ยคุณเป็นเกมแบบ Concord เงี้ยเป็นเกมยิงเกมหนึ่งใช่ไหมแล้วคุณจะมามีแรงจูงใจอะไรอ่ะให้คนไต่ rank หรือว่าให้คนเนี่ยผู้เล่นเนี่ยซื้อเกมของคุณแต่ถ้าเป็นเหมือนเกมนิเกะที่เรายกตัวอย่างไปเว้ยเขาเป็นเกมมือถือที่ดีมีเนื้อเรื่องดีมีการเขียนบทดีมีการออกแบบดีไซน์ตัวละครดีแถมเขายังใส่ความแบบเด้งเข้ามาด้วยเห็นไหมเพื่อนๆพอจะนึกภาพออกไหมในโลกของการแข่งขันในตลาดวิดีโอเกมเนี่ยที่เขาสู้กันด้วยทุกสิ่งทุกอย่างและโลกสมัยเนี้ยซึ่งโลกสมัยเนี้ยที่เกม PC ปล่อยออกมาปีละเป็นหมื่นๆเกมเนี่ยฮะแล้วคนเล่นอยู่ไม่กี่เกมเนี่ยเขาเริ่มทำทุกวิถีทางแล้วฮะที่จะทำให้คนหันมาลองเกมเขาก่อนซึ่งเกมนี้เว้ยเขาใส่แรงจูงใจออกมาก็คือตัวละครนักบิน pilot น้องๆสวยๆเนี่ยแหละฮะหรือว่าใครจะเล่นแบบเกเรเกเรหน่อยก็พี่ๆตัวผู้ชายก็ดูหล่อเท่ดีเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยฮะเนี่ยแหละคือ competitive ยุคใหม่ที่เริ่มต้นจากการหลอกดาวไหมใช้คำว่าหลอกหลอกได้ไหมอ่ะคือเราไม่ได้เตรียมใจว่าเกมคุณจะเป็นเกมดีไงเพราะฉะนั้นเราให้คะแนนไว้เลยก็แล้วกันฮะโอ้โหไม่นึกว่าจะเป็นเกมดีพอเล่นแล้วก็เออว่ะสนุกดีนะเราให้ไว้ที่9เต็ม10ครับหลายๆคนถามอ้าวถ้าเกมดีทำไมไม่ให้10เต็ม10เลยคุณอัพเนี่ยให้ตัวละครมีอารมณ์อ่ะหรือว่าให้มันมี physical เด้งๆดีกว่านี้อ่ะเสียงพากย์เนี่ยอีเยะเนี่ยใส่เข้ามาสิ ก็นั่นแหละฮะเพื่อนๆพอเกม Mecha BREAK เนี่ยเปิดให้บริการอย่างเต็มตัวครับหลายๆคนก็แห่เข้าไปเล่นตอนนี้130,000แล้วนะฮะเรียกได้ว่าก็ยังประสบความสำเร็จอยู่ดีครับอย่างที่เราพูดไปตอนนั้นเราให้เท่าไหร่เราให้9เต็ม10อาจจะมีจุดที่หักเล็กน้อยอ่ะตัวเกมนี่ไม่ได้หักนะอันนี้หักเป็นการส่วนตัวก็คือแม้ว่าเขาจะเน้นขายความเซ็กซี่แต่สำหรับผมนะผมมองว่าความเซ็กซี่มันขาดเอกลักษณ์ไปนิดนึงอ่ะด้วยเรื่องของตัวละครอะไรอย่างเงี้ยจริงๆมันควรจะ ใส่ใจรายละเอียดมีความลึกมีเซ็กซี่หลายๆแบบคือยิ่งถ้าที่เปรียบเทียบกับเกมอย่างนิเกะหรือว่าเกมอย่าง Stellar Blade ของค่าย Shift Up เนี่ยโอ้จะเห็นได้ชัดเจนเลยนะว่าค่ายนั้นเขาขายเซ็กซี่แบบมีเอกลักษณ์ แล้วก็โอ้เซียนกว่าแต่ก็ไม่เป็นไร9เต็ม10ก็ถือว่ายอดเยี่ยมอยู่ดีนั่นแหละเพื่อนๆหากแต่ว่าทีนี้ฮะพอไปดูที่รีวิวครับกลับกลายเป็นว่าจำนวนไม่น้อยเลยนะสำหรับคนที่เป็นผู้เล่นเนี่ยได้เข้าไปรีวิวครับถล่มแง่ลบเข้าไปฮะประมาณ 30 กว่าเปอร์เซ็นต์หรือว่าประมาณ1ใน3เนี่ยเขาบอกว่าโอ้โหเขาไม่ชอบเลยขอแบบติดลบคะแนนไว้เลยฮะไอเราก็สงสัยนะเขาจะรีวิวแง่ลบทำไมครับในเมื่อ เรามาเล่นจริงๆอ่ะเกมการเล่น gameplay ต่างๆมันก็แทบจะเหมือนกันกับตอนที่เปิดทดสอบเลยทีเดียวแถมฉาก cutscene ฉากช่วงเริ่มต้นฉากอะไรอย่างเงี้ยผมรู้สึกว่าเขาทำดีกว่าเดิมด้วยนะมีเพลงประกอบโอ้โหมีการเล่นใหม่ๆสร้างความเร้าใจมากกว่าเดิมด้วยทำได้ดีกว่าเดิมอ่ะ เผินๆแล้วมันก็เหมือนเดิมนะแถมดีกว่าเดิมซะด้วยสรุปอย่างนี้เพราะฉะนั้นทีมงานของเราครับก็เลยไปค้นคว้าวิจัยแล้วปรากฏว่าใช่เหมือนกันว่ะถ้าเรามองดูดีๆเว้ยเกมนี้มันมีจุดที่แตกต่างจากเดิมเหมือนกันนะ ก็อย่างที่บอกครับด้วยความที่ก่อนหน้านี้เราได้รีวิวเอาไว้เมื่อประมาณ10 เดือนก่อนแล้วนะฮะนานแล้วอ่ะ footage ไม่รู้หายไปไหนหมดอ่ะก็ต้องไปขุดค้นมาแล้วก็ไปหาข้อมูลเพิ่มเติมเอามาเปรียบเทียบกันควบคู่ไปกับการอ่านรีวิวหรือกระแสตอบรับบนช่องทางโซเชียลต่างๆที่มันเป็นแง่ลบนะฮะ มันจริงอย่างที่เขาว่าเว้ยปรากฏว่ามันมีหลายส่วนเหมือนกันที่มันแตกต่างจากเดิมในแง่ที่มันไม่ดีเท่าเดิมยกตัวอย่างเช่นเรื่องของการ customization หรือว่าการปรับแต่งตัวละครนักบินหรือว่า pilot ของเราเนี่ยนะฮะปรากฏว่าทางฝั่งผู้พัฒนาเนี่ยเขาได้เอาฟีเจอร์หลายๆตัวออกเช่นทรงผมก็จะน้อยลงทรงผมแบบ twin tail นะหางม้าคู่ก็หายไปแล้วจากที่แรกเริ่มเดิมทีเนี่ยสามารถเปลี่ยนได้เลยตั้งแต่ต้นเกมใช่ไหมการปรับสีตาปรับรูปหน้าปรับอะไรต่างๆเนี่ยบางส่วนโดนเอาออกไป และที่น่าเจ็บใจคืออะไรรู้ไหมฮะไอ้ส่วนที่โดนเอาออกไปเนี่ยมันโดนปรับให้กลายเป็นของซื้อของขายซึ่งบางทีเราต้องใช้เงินจริงในการซื้อมันมาใช้ซะงั้นเนี่ยจากที่แต่เดิมเราเคยใช้มันได้ฟรีโอ้มันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วใช่ไหมเพื่อนๆที่แบบอะไรที่เราเคยได้มาฟรีพอมาต้องจ่ายเงินน่ะผู้เล่นหลายๆคนก็ไม่พอใจอยู่แล้วไหนจะเรื่องเสื้อผ้าบางอันที่แต่ก่อนมันไม่ได้เป็นระดับแรหาได้ง่ายเปิดกล่องได้ง่ายแต่คราวนี้ครับโอ้เรียกได้ว่าหายากกว่าเดิมเยอะเท่าที่เล่นดูอ่ะแล้วก็ต้องใช้เงินแบบจับจ่ายใช้สอยมาเพื่อเอามาแต่ง pilot ของเราซึ่งก่อนหน้านี้ไอการแต่ง pilot เนี่ยมันเป็นจุดดึงดูดให้หลายๆคนอยากลองเล่นเลยเว้ยแต่คราวนี้โอ้โห ของต่างๆเนี่ยกลายเป็นต้องมาใช้เงินจริงอ่ะหลายๆคนก็ชีช้ำกันไปอันเนี้ยพูดถึงแค่เรื่องปรับแต่งตัวละครที่เป็นนักบินนะทีนี้มาดูอีกเรื่องหนึ่งซึ่งผมเชื่อว่าเพื่อนๆที่เล่นเกมนี้จำนวนไม่น้อยเลยเว้ยไม่ได้เข้ามาเล่นเกมนี้เพราะว่าอยากจะเล่นตัวเกม PVP ของมันน่ะ หลายๆคนเล่นเกมนี้อยากแต่งหุ่นครับเผลอๆบางคนไม่เล่นแบบเกมหลักของมันด้วยซ้ำไปอ่ะแต่งหุ่นอย่างเดียวก็มีผมเชื่ออย่างนั้นและไอ้จุดเด่นที่อยู่ในช่วงทดสอบครับเรื่องการแต่งหุ่นเนี่ยอิสระในการปรับสีมันเยอะจริงๆตอนนั้นน่ะปรับได้หลายจุดสีเสืออะไรก็เยอะไปหมดอ่ะบางคนชอบกันดั้มอ่ะก็ปรับสีปรับโทนอะไรให้มันเหมือนกันดั้มเลยฮะถูกอกถูกใจกันไปบางคนปรับสีให้เข้ากับตัวนักบินน่ะเป็นครบเซตของตัวเองเขาก็มีกำลังใจในการเล่นมีความสุขใช่ไหมฮะหากแต่ว่าคราวนี้เฉดสีหลายๆอันรวมไปถึงสติกเกอร์ของแต่งต่างๆเนี่ยถูกปรับให้เป็นของซื้อของขายหายากด้วยจากเดิมสูตรที่พี่ๆเขาจดเอาไว้ว่าเดี๋ยวเกมเปิดเซิร์ฟเวอร์แล้วเราจะใช้สีนี้กับตัวละครนี้อะไรอย่างนี้นะใช้ไม่ได้แล้วฮะบางสีนี่โคตร rare เพราะฉะนั้นไม่แปลกใจเลยที่ผู้เล่นหลายๆคนจะไม่พอใจในจุดนี้ครับไม่เพียงแค่นั้นนะ ยังอยู่ในเรื่องของ cosmetic นะตัวละครที่เปิดขายตัวละครพิเศษอ่ะนั่นก็คือเลียวนี่ใช่ไหมตัวละครนักบินผมทองเนี่ยรวมไปถึงหุ่นยนต์สไตรเกอร์คู่ใจของเธอก็ถูกกระแสวิพากษ์วิจารณ์ครับว่าโหราคาแรงเกินไปราคาเท่าไหร่เพื่อนๆรู้ไหม50 เหรียญดอลลาร์สหรัฐหรือประมาณ 1,500 1,600 อ่ะผมจำตัวเลขไม่ได้แต่กดเข้าไปดูเหมือนกันปรับแต่งก็ไม่ได้ถามว่าสวยไหมก็สวยแต่มันไม่ได้โดดเด่นเป็นเอกลักษณ์ขนาดนั้นหลายๆคนก็มองว่าไม่คุ้มไอ้จุดเนี้ยผมแก้ตัวให้ไม่ได้จริงๆว่ะคือเรื่องของ skin ถ้ามันแบบทำออกมาแล้วไม่ได้ถูกใจผู้เล่นมองว่ามันไม่ได้คุ้มค่าที่จะต้องเสียเงินจ่ายไปอันเนี้ยทางฝั่งผู้พัฒนาครับก็ควรจะต้องน้อมรับเอาไว้แล้วก็ปรับปรุงแก้ไขในภายภาคหน้าก็แล้วกันนะทีนี้มาดูอีกเรื่องหนึ่งครับนั่นก็คือในส่วนที่หลายๆคนกังวลส่วนที่เรียกว่า mod หรือว่าอะไหล่ของหุ่นยนต์อันนี้ก็ถูกเปลี่ยนไปเหมือนกันแต่ก็ยังมองว่าเป็นการปรับเปลี่ยนที่โอเคครับคือก่อนหน้านี้เกมนี้ครับช่วงทดสอบมันจะมีระบบที่เรียกว่า mod หรือว่าถ้าเป็นเกมยิงก็คือการแต่งปืนนั่นแหละแต่งให้มันเข้ากับสไตล์การเล่นของเราแต่งให้ปืนเราดีขึ้นกว่าเดิมหรือถ้าเป็นเกม MOBA เขาก็จะเรียกว่าใส่ rune ใช่ไหมอันนี้เหมือนกันเพียงแต่ว่า พอมาเป็นตอนเปิดให้บริการแบบเต็มตัวเนี่ย mod มันมีความหาได้ยากกว่าเดิมฟาร์มยากกว่าเดิมต้องใช้เวลาหาเยอะกว่าเดิมแต่อันเนี้ยสบายใจได้ครับผมเชื่อว่าผู้พัฒนาเขาอะตั้งใจจะมาขายแบบ cosmetic อย่างเดียวแล้วล่ะขาย skin อย่างเดียวก็แล้วกันกลัวผู้เล่นด่าเหมือนกันแหละผมว่าเพราะฉะนั้นไอ้ mod เหล่านี้ครับก็เลยถูกปรับให้จากเดิมใช้ได้ทุกโหมดเลยคือเสริมอะไหล่เข้าไปปุ๊บแม่งตัวละครหุ่นที่เรา custom ไว้แม่งก็จะเก่งทุกโหมดคราวนี้ไม่ใช่โหมด PVP ออนไลน์เนี่ย mod พวกนี้ไม่มีผลแล้วนะมันจะอยู่ในโหมดที่เขาเรียกว่า Much Mark หรือว่าโหมด PVE โหมดฟาร์มของอย่างเดียวเท่านั้นอันเนี้ยสบายใจได้ถือว่าปรับโอเคเหมือนกัน แต่จุดที่คนยังด่าไม่เลิกเว้ยผมไปขุดคุยมา ปรากฏว่ามันเป็นเรื่องของการปลดล็อกหุ่นยนต์ครับ จากก่อนหน้านี้มันมีกระแสว่าทางฝั่งผู้พัฒนาเขาพิจารณานั่นแหละ จะเน้นขาย cosmetic อย่างเดียว คนก็เรียกร้องให้แบบเนี่ยไหนๆจะขายของแล้วก็หุ่นยนต์เนี่ยปลดล็อกทุกตัวเลยได้ไหม เพราะว่าตอนที่ลองทดสอบดูอ่ะมันมีบางตัวที่เป็นตัวพิเศษ ตัวที่ต้องใช้แต้มบางอย่างปลดล็อก หรือว่าบางตัวมันต้องใช้แบบใช้เงินจริงปลดล็อกในช่วงทดสอบนะฮะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ คราวนี้ก็ยังไม่ได้ปลดล็อกทุกตัวอยู่ดีครับ มันก็จะมีหุ่นยนต์บางตัวที่เราต้องใช้แต้มที่เราต้องทำ quest มา หาได้ในเกมนั่นแหละ อันนี้ดีหน่อยคือมีให้ยืมเล่น 7 วัน แล้วก็ใช้แค่แต้มในเกมอ่ะเราไม่ต้องใช้เงินจริงในการปลดล็อก แต่เราก็ต้องใช้เวลากับเกมนี้เพิ่มขึ้นอยู่ดีอ่ะเพราะฉะนั้นมันก็ยังเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์กันอย่างเต็ม community เลยอ่ะว่าไหนๆพี่จะขาย skin แล้วอ่ะอย่าให้คนมาลำบากในการปลดล็อกตัวหุ่นยนต์ตัวละครเลยเหรอวะพี่อะไรทำนองนี้ฮะ สรุปในภาพรวมครับถึงแม้ว่าเราจะให้คะแนนเกมนี้ไว้เท่าเดิม 9 เต็ม 10 คะแนน ซึ่งอาจจะสวนทางกับคะแนนที่ community เขารีวิวไว้บนแพลตฟอร์ม Steam เขาให้เท่าไหร่ครับ อันนั้นเขาให้ประมาณ 60 เต็มร้อยใช่ไหม60 กว่าประมาณเนี้ยอาจจะเปลี่ยนไปได้ตามช่วงสถานการณ์นะฮะมีคนจำนวนมากเข้าไปรีวิวแง่ลบครับถ้าเปรียบเทียบคะแนน 60 เต็มร้อยก็ได้อยู่ประมาณ 6 เต็ม 10 คะแนน ซึ่งผมมองว่าไอ้ส่วนเนี้ยมันไม่ได้สะท้อนคุณภาพจริงๆของตัวเกมเลยเว้ย ตัวเกมอะคุณภาพมันสูงกว่านั้นถ้าเราให้ก็คือ 9 เต็ม 10 แต่มันสะท้อนอะไรเพื่อนๆ มันสะท้อนถึงปัญหาในการบริหารเกมซะมากกว่า เพราะเขาดันเปรียบเทียบเขาก็คือผู้เล่นอะผู้เล่นดันเปรียบเทียบตอนที่อยู่ในช่วงทดสอบมาเปรียบกับตอนที่เกมเปิดให้บริการจริงๆ ทั้งๆที่ตอนทดสอบมันไม่ควรจะนับเพื่อนๆคิดออกมาเพราะมันไม่ใช่ของจริงไงแต่มันก็สามารถนับได้เว้ยเพราะว่ามันคือการรีวิวของผู้เล่นไงเขาจะทำอะไรก็ได้ครับซึ่งอันเนี้ยผมมองว่าเป็นข้อผิดพลาดของทีมผู้พัฒนาด้วยแหละเพราะเขาไม่สามารถจัดการปัญหาด้านความคาดหวังของผู้เล่นได้เวลาทดสอบเกมมันควรจะแยกแยะชัดเจนนะฮะว่าอันนี้คือช่วงทดสอบเว้ยยังไม่ใช่ของจริงนะควรทำให้ผู้เล่นได้รู้จุดนี้ฮะแต่เหนืออื่นใดอ่ะแท้จริงแล้วอ่ะช่วงเปิดให้บริการจริงมันควรจะทำให้ผู้เล่นพึงพอใจมากกว่าช่วงทดสอบอยู่แล้วใช่ไหมฮะอันเนี้ยก็คือโจทย์ที่ผู้พัฒนาก็ต้องไปแก้ไขกันต่อไปมันเป็นเกมออนไลน์มันสามารถพัฒนาแก้ไขได้อยู่แล้วไงแต่อันเนี้ยผมยกตัวอย่างให้เพื่อนๆเห็นภาพชัดเจนเลยเว้ยว่าการเปิดให้ทดสอบเกมเนี่ยให้ชัดเจนไปเลยอ่ะกระจ่างไปเลยอ่ะระหว่างช่วงทดสอบกับของจริงมันเป็นประมาณไหนผมไปเล่นเกมฟุตบอลตัวหนึ่งครับที่ชื่อว่า United Football League หรือว่า UFL คลิปที่เพื่อนๆหลายๆคนก็น่าจะได้ดูเหมือนกันนะเกมที่มีพี่โดคริสเตียโนโรนัลโด CR7 ของเราเนี่ยเป็นนักลงทุนให้เกมนั้นเว้ยผมเข้าไปเล่นแล้วผมรู้สึกเลยว่าแม่งถ้าเกมเปิดให้บริการจริงแม่งจะไม่เป็นอย่างนี้แน่ๆคืออะไรฮะคือมันหาเงินง่ายมากเลเวลจริงมันฟาร์มง่ายมากแถมเราสามารถหาเขาเรียกว่า Battle Pass เขาก็ปลดล็อกให้อ่ะเงินในเกมเขาก็มีให้อ่ะฟาร์มได้ตลอดอ่ะเพราะฉะนั้น ระยะเวลาเพียงแค่1วันเท่านั้นครับโอ้ ID ผมเนี่ยเล่นไปจนตันแล้วอ่ะมีนักเตะมีการ์ดอะไรครบหมดซึ่งผมมองว่าโหถ้าเล่นเซิร์ฟจริงอ่ะไม่รู้ทั้งชีวิตกูจะทำแบบนี้ได้หรือเปล่าเพื่อนๆคิดออกไหมอันนี้คือเขาชัดเจนเลยไงว่ากูให้มึงหมดเลยมึงจะได้แบบได้ทดสอบระบบได้เต็มที่หากแต่ว่าเกม Mecha BREAK เนี่ยในช่วงทดสอบเขาดันไปจำลองแบบเหมือนเซิร์ฟจริงไงแล้วทีนี้พอมาทำเซิร์ฟจริงแล้วมันไม่เหมือนของเก่ามันมีหลายๆจุดที่คนแบบไม่ชอบมากเท่าของเก่ามันก็เลยถูกกระแสดราม่าแง่ลบซึ่งผมก็ย้ำไว้อยู่ดีนะว่าเพื่อนๆต้องช้ำใจว่ะและต่อไปเพื่อนๆไปเล่นเกมช่วงทดสอบอะไรก็แล้วแต่คิดอยู่ในใจตัวเองไว้เลยครับเพื่อนๆว่ามันไม่ใช่ของจริงอ่ะมันยังทดสอบอยู่อ่ะเพราะฉะนั้นของจริงมันอาจจะไม่เป็นอย่างนี้ก็ได้ครับนั่นนะฮะนี่คือทั้งหมดทั้งมวลของรายการแวดวงรีวิวในวันนี้ฮะสำหรับใครที่ชื่นชอบคอนเทนต์ในแนวนี้ฮะอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะใครยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมแอดมินพังหมดหน้าที่แล้วก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ